สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปครับผมนะฮะ ตอนนี้นะพี่เสือก็มาถึง ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชแล้วนะครับผมนะแล้วก็สุด ตะลึงเลยนะฮะเมื่อมาถึงนะครับ โอ้โห ทำไมถึงสวยงามขนาดนี้นะคุณผู้ชมดูนะฮะ สุดยอดฝีมือนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ เพิ่งมาก็เลยไม่รู้ข่าวกับเขาเลย นะฮะว่ามีบายสีสวยงาม โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะฮะ โอ้ฝีมือนี่นะครับคุณผู้ชมดูนะฮะ โอ้โห ตะลึงตะลึงตะลึงเลย นะส่วนที่ขึ้นแท่นบายสีแล้วก็จะมี โอ้โห โอ้โหสวย จะอธิบายยังไงดีว่าสวยมากนะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะ แต่ละจุดนะครับผมนะ บายสี ใหญ่ตรงกลางนั้นมีกี่ชั้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ชั้นนะฮะบายสีใหญ่ที่อยู่ตรงกลาง นะครับผม นะแล้วก็มีบายสี นะครับบริวารซ้ายขวานะที่ใหญ่เหมือนกันฮะมีกี่ชั้นนะฮะนับนะฮะ1 2 3 4 5 6 7นะซ้ายขวา7ชั้นนะครับผมนะ พอลงมาชั้นที่2ก็จะมีบายสีบริวาร1 2 3 4 5 5 ชั้นนะครับผมนะทั้งซ้ายขวานะครับแล้วก็มานะฮะ ชั้นที่3ตรงนี้นะครับผมนะก็จะมีบายสีบริวาร3ชั้นนะฮะทั้งซ้าย นะทั้งขวานะครับผม นะนอกจากนี้ก็ยังมีบายสีเนี่ยอีก นะหลายพานนะฮะ ประดับนะฮะแล้วก็มีการตกแต่ง นะฮะบายสีนะคู่กับ ฉัตรอีกนะคุณผู้ชมนี่นะฮะ แล้วก็มี นะบายสีพญานาคนะฮะกี่เสียนนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9บายสีพญานาค9เสียนนะฮะ นะทางทีมงานกำลังยกขึ้นไปนะครับ
เจ็ดเสียนนะคะสีเขียวนี่สวยมากเลยนะเสือ
9
ไม่เจ็ดนะนี่สีเขียวนะ
อ๋อสีเขียวตรงกลาง9
เออ
ข้างข้าง
นี่
7
สีเขียวเจ็ดเสียนสวยมากเลยนะ
สีขาวทอง9เสียนที่อยู่ตรงกลางนะฮะ
ขาวทองเก้าเสียนก็สวยนะ โอ้โหถึงกับตะลึงเลยนะเสือ
สวยมาก
สวยมากเลย ดู นี่สวยมากเลยนะคะ FC จ๋า ถึงกับตะลึงเลยนะ เวลาเอาขึ้นไป บนบัลลังก์แล้วเนาะ พานบายศรีพานเก้าชั้นน่ะสวยมากเลยนะเสือนี่
งดงามจริงๆนะฮะ
งดงามเข้ากันกับ สีองค์ปู่นะนี่ นี่โอ้โหมีจิตวิญญาณ เหมือนมีจิตวิญญาณแบบว่า
นะทีมงานที่ทำเองก็ยังตะลึง
ตะลึงเนาะ
นะว่าเขาทำได้ยังไงถึงสวยขนาดนี้
ที่เขาเห็น
นะเรายิ่งเห็นก็ยิ่งตะลึงนะฮะ
ยิ่งเห็นก็ยิ่งตะลึงจริงๆนะคะ อันนี้กำลังเตรียมขึ้นเนาะ แล้วอันนี้สีดำทมิฬเหรอเสือ
สวยงามสวยงาม
สีดำที่ยังไม่ขึ้นนะจะเป็นสีดำนะที่ขึ้นไปแล้วนะก็ เก้าเสียนจะเป็นสีขาวทองนะฮะแล้วก็สีเขียวทองครับแล้วก็ นะที่กำลังจะขึ้นต่อก็จะเป็นสีดำทองนะฮะ
อยากออกมาได้บ่ให้มันเฉียงจังหน่อยถ่ายรูปบ่ออกเนี่ย ต้นกลางน่ะ ใบสีน้อยจังเทิงน่ะบ่ สั้นน่ะแหม่เจ็ดอันหาสั้นน่ะแหม่ บ่ซ้ำนั่น ย้ำถ่ายรูปมันบังซั่นดอกความหมายข่อยว่า
อ๋อก็มีการเตรียมผลไม้มาเองด้วยนะครับ
นี่คือบักขนุนหมดนี่
ครบแล้วก็อยู่เฮียนเฮา
พี่น้อง ว้าบักขนุนใหญ่อุ้ยดูฟักทอง ป้าดา โอ้โห
แซ่บพร้อมเลยค่ะ
ฟักทอง
ดูแตงโมเสือเอ้ย
ลูกใหญ่
บักโม่
ทุกอย่างคือเป็นลูกคือใหญ่หมดเลยนะฮะ
โอ้ยบักโมก็ใหญ่ ค่ะพี่น้อง
เอาออกมาพร้อมพอดีบักโมกับบัก
อุ้ย
นั่น
เดี๋ยวคอยจะลึงแต่ขนุนเนี่ยล่ะ
แตงโมก็ยกมาเป็นสวน
แซ่บพ่อหมดขนุนพันนี่
ฟักทองก็ยกมาเป็นสวนขนุนก็ยกมาเป็นต้นเลยนะนี่
ขนุนลูกใหญ่แตงโม มะพร้าว
มะพร้าว
บ่มีค่อย
ฟักทอง
ก็เหมือนกันมะพร้าว
มีอันนี้มีแต่หน่วย
มะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมนี่
ต้นเลย
กินได้หอ
โอ้มะพร้าวน้ำหอมด้วยนี่
แล้วก็มีเมล็ดธัญพืช นะฮะมีหมากพล
มีขนม เนี่ยเราก็กำลังจัดของไหว้
ู นะมีของหวานนะฮะเตรียมมานะครับ
ผลไม้ ของไหว้เนาะคุณแม่กำลังจัดอยู่
มีหมากมี
มีดอกไม้โปรยด้วยนะคะ
เมล็ดถั่วเม็ดงานะคะมีข้าวเปลือกข้าวสารนะคะ กล้วย
หมากพลูเนาะ ขนมถ้วยฟู
พี่มาจากจังหวัดอะไรครับ
ทองหยิบทองหยอดนะแล้วก็มีเมล็ด
ร้อยเอ็ดจ้า
มาจากร้อยเอ็ด
เมล็ดพืช
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมาแล้วใช่ไหมครับ
ธัญญาหารก็จะอุดมสมบูรณ์
ปีก่อนเคย
นี่ทำคนนี้ทำคนนี้ค่อยมาทีแรก
ปีก่อนเคยมาแล้วใช่ไหมฮะ
คะ
ปีก่อนก็เคยมาแล้ว
มาค่ะปีที่แล้วก็มา ชุดใหญ่ 9 ชั้นอยู่ตรงนี้
อ๋อ ที่เมื่อก่อนเราอยู่ตรงลานด้านหน้า
ช่วงเวลานี้แหละ
หลังบวงสรวง
29
อ๋อเหรอฮะ
ปีที่แล้วหนูถวาย29เด้เนาะแม่บักโก้เนาะ
อ๋อ
29บอก
29เด้เนาะเขาถวายปีกายนี้เนาะ
อ๋อ
29 ธันวา
29 ธันวา
เพิ่นมาถวาย29 ธันวา
แล้วมี
เอานี่ลูกใครนี่
ลำไหมคะนี่ ฮะ
ลูกใครนี่
มีค่ะนางรำก็นางรำเรานี่แหละ
นี่ลูกใครนี่
อืม
30 คนหุ่นนะลำ10
เออ
คนเดี๋ยวดูนางรำปีที่ผ่านมาที่ได้ลำไหม ลำค่ะปีที่แล้วจะค้นให้แม่บักโก้
จ้ะ
ปีที่แล้วเดี๋ยวเด้อ ยันข่อยสอง
เออ
ยันเฟมสองยันเจ้าสอง
ขึ้นแล้วนะคะเสียนขึ้นแล้ว
อืม
ยันเกมสอง ยาย
เสียนขึ้นแล้ว
ยาเพชร ยายไหม ยายแดง
นี่
11 บอหมู่ว่านอันปีที่แล้วนั่งลำแหม่
ตอนนี้นะ องค์ดำขึ้นแล้วนะคุณผู้ชม
ว่ามันไร
มาดูใกล้ๆเลยนะฮะ สวยงามมากนะฮะ
เออเจ้า
มุมกว้างนะคุณผู้ชมนี่นะฮะ เดี๋ยวในคลิปหน้านะฮะ ค่อยมาสัมภาษณ์พี่เขานะครับผม ว่า เหตุผลอะไรนะฮะ ทำไมถึงได้เดินทางนะฮะมาจัดถวายบายศรีชุดใหญ่ที่ลานองค์ปู่นะครับ แล้วก็มาชมการรำด้วยเนาะนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ สวัสดีครับ